ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้บ้านสวนก็ได้ มาปรุงดินนะครับ ก็ต่อนะครับ ก็รอบนี้เราจะใช้มูลไส้เดือนที่ เราได้ผลิตเอง ในฟาร์มนะครับ ก็การปรุงดินครั้งนี้ ก็จะเป็นแบบ ใช้แบบธรรมชาติล้วนๆนะฮะ การใส่ก็ใส่หนักๆหน่อย นะครับมูลไส้เดือนนะครับใส่เยอะได้ มันไม่เป็นอันตรายกับพืชไม่เหมือนเคมีนะครับที่มันจะต้องใส่น้อยแต่ใส่บ่อยๆ แต่มูลไส้เดือนเนี่ยสามารถใส่เยอะได้ เพราะมันเป็น ชีวภาพเป็นปุ๋ยเย็นนะครับ พูดในทำนองว่าคือเป็นปุ๋ยเย็น มันผ่านการย่อยสลายจาก ระบบลำไส้ของไส้เดือนมาแล้วนะครับ เพราะ มันเลี้ยงจากขี้วัวเนาะ นะครับขี้วัวมันมีความร้อน เมื่อคายความร้อนแล้ว นะครับไส้เดือนเขาก็มาย่อยสลาย ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับมากกว่า200ชนิดในลำไส้ของ ไส้เดือน ที่จะเข้ามา บดย่อยนะครับ แล้วก็เกาะ อยู่ในมูลนะครับเวลาเขาขับถ่ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้มูลไส้เดือนนะครับมันปลอดภัยกับพืชผัก ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองหันมาดูนะครับลองหันมาใช้นะครับมูลไส้เดือนนะครับไม่ว่าที่ไหนเขามีขาย ลองหันมาใช้นะครับ ก็คือ ใช้บ่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็เลิกใช้แล้วบอกว่าไม่เห็นผลนะครับบ้านสวนนี้ใส่แบบนี้เลยนะครับ ใส่เยอะๆแบบนี้เลยเป็นเพราะว่า เราผลิตเองนะครับ ไม่ได้ซื้อมาก็อาจจะ ใช้หนักมือหน่อยนะครับแต่มันส่งผลดีนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะมีภาพนะครับ ที่ แปลงผักชุดเนี้ยที่เราเก็บไปแล้วเนี่ยครับชุดเนี้ย ที่เราเก็บไปแล้วนะครับก็จะมีภาพให้เห็น ถึงความสวยงามของผัก ที่ใช้มูลไส้เดือนด้วยนะครับร่วมด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ชม ลองหามาดูนะครับลองหามาดูแล้วลองหามาใช้ นะครับมูลไส้เดือน นะครับนี่หมดไปแล้วถังนะครับ ก็ ถึงเวลาแล้วก็เกลี่ยนะครับท่านผู้ชม นะครับเราเกลี่ย เก็บ นะครับเศษหญ้าออกเราก็เกลี่ย ให้เสมอหน้าดินหน้าแปลงนะครับ ทำอย่างนี้ทุกๆแปลงนะครับที่เรา ลงมูลไส้เดือนไว้นะครับ การผสมดินกับมูลไส้เดือนนะครับมันจะเป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับทำให้ดินของเราเนี่ย ดำขึ้น โปร่งขึ้นร่วนขึ้นนะครับมูลไส้เดือน เขาจะเป็นปุ๋ยที่ เป็นตัวสร้างเม็ดดินเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็คือการสร้างอินทรีย์วัตถุนะครับในมูลไส้เดือน ของเราก็จะผสมไปด้วย ฟางนะครับที่ให้ไส้เดือนเขากิน ในมูลไส้เดือนก็จะมีเศษฟางนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เราก็เกลี่ยแปลงนะครับหลังจากที่เราโรยไปแล้วเราก็เกลี่ยแปลงให้ทั่วนะครับก็จะมี ลูกสาวนะครับมาช่วยรดน้ำ ในช่วงเย็นๆนะครับ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเนื่องจากติดโควิดนะครับ ทั่วประเทศตอนนี้ โควิดระบาด ก็ต้อง เรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นกิจกรรมในครอบครัว ช่วยกันทำช่วยกันปลูกนะครับ นี่ก็เราก็ต้องเกลี่ยแปลงนะครับ ทุกๆแปลงเลย คลุกเคล้าผสมเข้ากันนะครับ กับมูลไส้เดือนที่เราใส่ไป บ้านสวนใช้เป็นประจำนะครับ ตั้งแต่ปลูกผักมาไม่เคยเลยนะครับที่จะไม่ใช้มูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนเนี่ยถ้าเราใช้ร่วมกับปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้นะครับของอาจารย์ลุงนะครับท่านผู้ชม นะครับใครเคยหมักปุ๋ยนะครับ ของวิศวกรรมแม่โจ้ นะครับไม่กลับกองนะครับ จะบูมมากเลยความหมายคือ ผักใบนี้จะชอบมากนะครับท่านผู้ชม ผักใบนี้จะโต เขียว กอใหญ่ ต้นใหญ่ นะครับ ลองนะครับ ลองหามาใช้ดูนะครับ ปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้ บวกกับมูลไส้เดือนนะครับ1 ต่อ 1นะครับ อยากให้ท่านผู้ชม ลองดูนะครับ ถ้าท่านไหนมีแล้วก็นะครับลองทำดู นะครับ นี่ก็บ้านสวนก็ ทำแบบสองกระแป๋งเลยนะครับสองถังนะครับสองถังสี นะครับ เพื่อจะมา ใส่ปรุงดิน รอบนี้อีกนะครับ ก็ใส่แบบหนักมือหน่อยก็คือใส่แบบโอ๊ะนะครับท่านผู้ชม เราใช้หนักมือก็คือใช้แบบโอ๊ะ เพื่อที่จะให้พืชเขาเนี่ยไม่ขาดปุ๋ย ในช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ เราก็หว่านเต็มแปลงเลยครับอย่างนี้นะครับเราหว่านไปเลย นะครับเพราะว่าเราผลิตเอง เราใช้เอง มันจึงเห็นผล เป็นการลดต้นทุน นะครับท่านผู้ชมเป็นการลดต้นทุน เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยจากด้านนอกเข้ามา เราก็ใช้น้องเดือนนะครับผลิตปุ๋ยให้เรา มูลที่เราได้เราก็ไม่ได้เน้นขาย เราก็เน้นนะครับเอามาใช้ในสวนของเราเอง นะครับ นี่ก็เป็นอีก ฝั่งหนึ่งนะครับที่บ้านสวนก็ นะครับตีแปลงไว้ แล้วก็จะใช้มูลไส้เดือนแบบโอ๊ะเลยนะครับ มาลงแปลง ก็อยากให้ท่านผู้ชม ดูนะครับติดตามคลิปนี้นะครับ ว่า ผักที่เราเนี่ย กำลังจะปลูกในรอบต่อไปเนี่ย นะครับท่านผู้ชม มันเป็นยังไงเนี่ยครับสภาพมูลไส้เดือนที่เราผลิตเองนะครับ ก็จะมีความดำนะครับ จะมีความเบา ให้ท่านผู้ชมนะครับติดตามนะครับว่าผัก ที่เรากำลังจะปลูกในรอบนี้นะครับ ว่ามันจะสวยงามเหมือนรอบที่แล้วไหม นะครับเพราะว่ารอบนี้เราจะใช้มูลไส้เดือนล้วนๆร่วมกับน้ำหมักหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลานะครับน้ำหมักนมสด รอบนี้จะไม่มีเคมีเลยสักเม็ดนะครับท่านผู้ชม นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมติดตามนะครับเพราะว่าผมก็ทำให้ดู หลายๆรอบละ มารอบนี้ก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็น เพื่อนๆใน Facebook นะครับ ก็แอดมาถามเรื่อยนะครับ ว่าทำยังไง วันนี้เราก็ ทำคลิปตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมแปลง แล้วก็การผสม มูลไส้เดือน ลงในแปลง การให้ปุ๋ยแต่ละรอบ ของการปลูกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวน้องเดือนนะครับที่อยู่ใน มูลไส้เดือนที่เราร่อนออกมานะครับนี่ก็เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เป็นตัวน้องเดือนนะครับ ก็จะเห็นว่าในมูลไส้เดือนเนี่ยมันก็จะยังมีไข่ของ ไส้เดือนอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัวอ่อนตัวเล็ก ของไส้เดือนอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีเลยก็คือ ตัวนะครับ ตัวน้องเดือน นะครับที่จะอยู่ในแปลงเรา ก็จะช่วยพรวนดิน ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะอยู่ในแปลงของเรา นะครับส่วนหนึ่งเป็นธรรมชาติ นะครับ ก็ เช่นเคยนะครับทุกแปลงที่ เราทำไปเนี่ย บ้านสวนก็จะใช้ มูลไส้เดือนเป็นตัวหลัก พูดง่ายๆก็คือเป็นพระเอก ของการให้ปุ๋ยทางดินเลยนะครับ ส่วนทางใบเราก็ให้น้ำหมักแล้วก็ให้น้ำเมือกนะครับน้ำเมือกไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะสงสัยนะครับ ใช่น้ำมูลไส้เดือนไหมน้ำหมักมูลไส้เดือนไหม ที่ กรองออกมา จาก กากน้ำตาล ผมทำคลิปให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับน้ำเมือกไส้เดือนนะครับก็คือใช้ตัวไส้เดือนล้วนๆเลย เอามาล้างน้ำนะครับเพื่อที่จะเอาเมือกเขา แล้วใช้ตัวนั้นแหละครับ เป็นตัวไล่แมลงส่วนหนึ่งนะครับเพราะในเมือกไส้เดือนมันจะมีกลิ่นเฉพาะนะครับท่านผู้ชม มันจะมีสารบางชนิดนะครับที่เป็นตัว ไล่แมลงแล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของไข่ แมลงนะครับ จากข้อมูลที่บ้านสวน ได้หามานะครับ เพราะฉะนั้นเคมีที่เราจะฉีดในแปลงผักไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็อยากจะบอกให้ท่านผู้ชมรับทราบว่า มูลไส้เดือนนะครับมันมีประโยชน์กับพืชผักแม้แต่มูลของมันเองแม้แต่เมือกของมันเองนะครับ หรือจะเป็นน้ำหมักนะครับมันมีประโยชน์กับผักของเรา ก็บ้านสวนก็ย้ำนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองเปิดใจนะครับท่านผู้ชมลองเปิดใจ หามูลไส้เดือนมานะครับ มาลองใช้หรือท่านไหนใช้แล้วนะครับ ก็นะครับ คอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ Facebook ผมก็ชื่อเดียวกับช่องนะครับนิวัฒน์ รักทองสุข เป็นโปรไฟล์นะครับเป็นรูปไก่นะครับทางบ้านสวนเองก็เลี้ยงไก่นะครับเป็นไก่ดำนะครับ นกกระทานะครับ แล้วก็หนอนแมลงวันลาย Black Soldier Fly นะครับก็กำลังจะขยาย นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นดักแด้แล้ว นี่เราก็ตีแปลงนะครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับก็ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย นะครับ เริ่มก่อนปลูกเลยก็คือการตีแปลง การผสมแต่แปลงนี้มีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ลองเปิดใจนะครับ ดูสักนิดนึง นี่ก็คือแรดิชนะครับแรดิชที่เราปลูกไปครั้งก่อนนู้นนะครับท่านผู้ชม เราปลูกไปครั้งก่อน ชุดหนึ่งแล้วก็มาปลูกรอบหลังนี่อีกชุดหนึ่งนะครับ รอบนี้ขึ้นหัวหมดแล้วนะครับรอบนี้ขึ้นหัวหมดแล้ว ก็ถอนไปแล้วนะครับนี่สวยงามนะครับเนี่ยสองแปลงนี้แปลงที่1แปลงที่2นะครับแรดิช นะครับ ส่วนแปลงที่3ที่เห็นเล็บๆนู้นนะครับก็จะเป็น บล็อกฉ่อยกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับนี่กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ กำลังโตนะครับใกล้จะได้แยกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เราปลูกแบบตอนนั้นนะครับเราปลูกแบบขีดร่องนะครับเหมือนผักบุ้ง ความหนาแน่น มันก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะห่างความถี่นะครับห่างขึ้นไปอีกนะครับ ท่านผู้ชม นี่ แรดิชนะครับลงหัวนะครับ เก็บได้แล้วนะครับ บางส่วนนี้เก็บแจก เพื่อนบ้านไปแล้วก็ ใครที่สนใจบ้านสวนก็ให้ไปนะครับหลายคนเลย เขาอยากลองนะครับ รสชาติกับหน้าตาไม่ได้เข้ากันเลยนะครับแรดิช ใครกินไม่เป็นในแทบอ้วก บอกเลยท่านผู้ชม นะครับ ก็ชุดนี้เราก็ให้ ขี้นกกระทานะครับ ให้ขี้นกกระทา เป็นตัวรองปุ๋ย ในรอบที่แล้ว นี้ก็จะเป็นผักชีลาว นะครับก็กำลังโต สวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นคะน้านะครับ ที่เราปลูกนะครับแบบขีดร่องนะครับเราเอาสายไปแยก เราจะแยกออกอีกชุดหนึ่ง นะครับ นี่บล็อกฉ่อยนะครับกวางตุ้งฮ่องเต้ ต้นกำลังสวยครับ ก็ผักกาดขาวท่านผู้ชมนะครับผักกาดขาวก็ เตรียมแยกได้แล้วครับอันนี้เอาไว้จิ้มป่นนะครับ ผักกาดขาว ต้นอ่อนๆกำลังแยกเลยนะครับ แปลงพวกนี้เป็นแปลงที่เราอนุบาลไว้นะครับเพื่อที่จะแยก ในวันข้างหน้า ในแปลงแยกไปนี่ แมลงวันนะครับ แมลงเต่าทองนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็น กวางตุ้งนะครับน่าจะเป็นกวางตุ้งต้นนะครับ โน่นนะฮะ พวกนี้นะครับ ก็เตรียมจะย้ายนะครับเตรียมจะย้ายที่ผมชี้เนี่ยเตรียมจะย้าย มาลงแปลง ข้างหน้าที่เราได้ปรุงดินนะครับ ก็จะย้ายแปลงพวกนี้ทั้งหมด นะครับ เราติดตามความสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับความสวยงาม ที่บ้านสวนเนี่ย จะย้ายผักพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับที่เราปลูกแบบขีดร่องนะครับทั้งหมดเลย มันก็จะขึ้นแล้วเราจะแยกถอนนะครับแยกถอน ต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงออกนะครับเอาไปย้ายไปเลือกต้นใหญ่ก่อนเราปล่อยต้นเล็กให้โตแล้วเราจะกินผัก ได้ในร่องของเขา เนี่ยความหนาแน่นสวยงามครับ ขี้นกกระทานี่ตอบโจทย์มากเลยสำหรับผักใบชุดนี้1 2 3 4 4แปลงเนี่ยใส่ขี้นกกระทาทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ผมทำคลิปให้แล้ว นะครับ นะ การหว่านนะครับกับการขีดร่องการเกิดต่างกันเลยเห็นไหมครับลักษณะนะครับเกิดล้อมแหลมล้อมแหลมเลยเพราะหนึ่ง จากแรงนะครับแรงน้ำนะครับแรงน้ำตรงไหนเขาก็ไหลไปกองกันตรงนั้นนะครับมันก็จะเกิดกันเป็นกระหย่อมๆนี่แปลงพวกนี้นะครับเรา ที่เราเตรียมไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วเราเตรียมจะย้าย ผัก ฝั่งนู้นนะครับมาไว้ฝั่งนี้ทั้งหมด เพื่อที่จะขยายให้เขาโต ในอนาคต นะครับเราได้เก็บชุดก่อนนู้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนท้ายท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะครับผักที่เราเก็บไปก่อนแล้วหน้านี้ ถึงความสวยงาม นะครับว่า จะขนาดไหน พวกนี้เราเตรียมแปลง ลงมูลใส้เดือนไปแล้ว นะครับลงมูลใส้เดือนไปแล้ว แล้วก็เก็บกวาด นี่ครับแรดิสนะครับที่เราขุด แจก สวยงามครับเซราแรดิสนะครับ ตอนเช้านะครับนี่เราย้ายก้าแล้วนะครับตอนนี้เราเริ่มย้ายก้าแล้วนะครับบล็อกฉ่อยเราย้ายก้าไปแล้ว นะครับ จากที่เราเตรียมแปลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ บล็อกฉ่อย นี่แบ่งให้ลุงนะครับนี่คือภาพที่ แจกจ่ายนะครับนี่ผักรุ่นก่อนนะครับที่เราปลูกไปรุ่นก่อนความสวยงามครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมต้นอวบสวย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมบ้านสวนนะครับเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ภาพรวมนะครับแปลงนะครับเนี่ย ที่เราปลูกนะครับครั้งก่อน จากมูลใส้เดือนนะครับผักกาดขาว